สบายดี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจนก็จะมาตอบคำถาม 35 คำถามให้รู้จักเจนมากขึ้นใน 35 คำถามนี้นะคะ คือ 35 คำถามนี้หลายๆ คนก็อาจจะรู้มาบ้างแล้วนะคะ แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ หนูก็เลยอยากจะมาทำ 35 คำถามให้รู้จักในตัวเจนนี่มากขึ้นนะคะ มา ชื่อเจนนี่จิรสุตาพิมพ์ทองนะคะ ชื่อเป็นภาษาไทยชื่อว่าจิรสุตาพิมพ์ทองเป็นชื่อจริงค่ะ แต่ว่าสปปลาวจะอีกชื่อหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเจนนี่คำวงสดคำวงสดเป็นนามสกุลนะคะ เป็นนามสกุลฝั่งพ่อก็คือพ่อที่เป็นลุงอะค่ะ เจนก็เอานามสกุลของพ่อมาใส่นะคะ เป็นเจนนี่คำวงสดนะคะ ชื่อเล่นว่าเจนนี่นะคะ เกิดที่ประเทศไทยค่ะ แต่ว่าไปโตที่สปปลาวค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยลาวค่ะ พ่อเป็นคนไทยแม่เป็นคนสปปลาวค่ะ พ่อเจนเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนบ้านห้องแซงอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธรค่ะ แม่เป็นคนสปปลาวบ้านม่วงไข่เมืองไซโพธิ์ทองแขวงสะหวันนะเขตนะคะ ซึ่งเจนอ่ะเกิดที่ไทยแต่ว่าไปโตที่ลาวตั้งแต่เกิดที่ไทยประมาณ 2 ขวบ แล้วก็ไปโตที่ลาวจนอายุ 19 ปีค่ะ แล้วก็มาเรียนต่อที่ประเทศไทยค่ะ เจนก็ยังไม่ได้เลือกสัญชาติค่ะ ตอนนี้ยังเป็นเขาเรียกว่าสองสัญชาติอยู่ค่ะทั้งไทยแล้วก็ลาวค่ะ เจนเป็นลูกสาวคนเดียวนะคะ แต่ว่าอยู่ที่สปปลาวจะมีน้องอยู่ที่เป็นป้ากับลุงจะมีลูกของป้ากับลุงอะค่ะอีกสองคน เจนก็จะเรียกเป็นน้องค่ะ เพราะว่าเจนเป็นพี่คนโต เพราะว่าป้ากับลุงเป็นคนเลี้ยงเจนมาตั้งแต่เจนอายุ 2 ขวบค่ะ เจนก็เลยเรียกป้ากับลุงเป็นพ่อกับแม่ แล้วก็มีน้องสาวกับน้องชายอีกสองคนค่ะ แต่ว่าเหมือนเขาจะเอิญยังเป็นลูกของลุงกับป้าค่ะ แต่ว่าเจนอ่ะเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะ เจนสูง 158 ค่ะ น้ำหนัก 45 พูดและเขียนได้ 3 ภาษานะคะก็จะมีภาษาลาว ภาษาไทย แล้วก็อังกฤษนะคะ แต่ว่าเก่งๆ ก็จะมีภาษาลาวค่ะ เพราะว่าเจนเรียนภาษาลาวตั้งแต่อนุบาลค่ะ จนจบมัธยมตอนปลายอะค่ะ เจนก็เลยจะเก่งภาษาลาวกว่าภาษาไทย แต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเจนเพิ่งมาเรียนประมาณ 4 ปีค่ะ ก็พอเขียนได้อ่านออกค่ะ แต่ว่ายังไม่ค่อยเก่งเท่าภาษาลาว อาหารที่เจนชอบที่สุดนะคะ เป็นอาหารลาว เช่น แกงหน่อไม้ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอาหารที่เจนกินได้ตลอดค่ะ ก็จะเป็นสองอย่างนี้ มักมักหลาย ๆ <laughs> ชอบมากๆ ก็จะเป็นส้มตำค่ะ เจนมีสัตว์เลี้ยงอยู่หนึ่งตัวนะคะ เป็นน้องหมาค่ะ ชื่อว่าชิคุง เจนจะชอบน้องหมา น้องหมาแล้วก็จะเป็นแบบว่าชอบหมาค่ะ ชอบเลี้ยงหมา แต่ว่าที่ไม่ชอบก็อาจจะเป็นแบบว่าพวกงูแล้วก็จิ้งจกและอะไรอีกแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะคะ คางคกอะค่ะ คางคก จะคือคางคกนี่ก็จะเห็นแบบว่าตั้งเจิ้นเทินแบบว่ามันอยู่ตามแบบตามบ้านนั่นนะ เจนก็จะแบบ <laughs> ไม่กล้าเข้าใกล้เลย จะแบบกลัวมาก แล้วก็มันจะมีอีกสัตว์ประเภท มีสัตว์อีกชนิดนึง แต่เจนว่าไม่รู้ว่าภาษาไทยมันเอิ้นอะไร แต่ว่าบ้านเจนเขาเอิ้นว่าเขียดตาปาดหั้นนะ อันนั้นนะแฮงย้านแบบย้านเข้าขุมขนเลย แบบมันเห็นมันจับอยู่ในผาน่ะ ก็ยังแบบกลัวสุดๆ หนูกลัวมาก ปกติอยู่ สปป.ลาวน่ะ มันจะชอบอยู่ตามบ้าน เป็นภาพจำหนูเลยอะ หนูเป็นสัตว์หนึ่งที่หนูกลัวมากๆ เจนเรียนประถม เจนเรียนอยู่ที่ สปป.ลาวนะคะ อยู่เป็นประถมบ้านดอนหวาย เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตนะคะ แล้วก็มัธยมตอนต้นนะคะ อยู่ที่เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตค่ะ บ้านท่าด่าน แล้วก็มัธยมตอนปลายก็โรงเรียนเดียวกันค่ะ เป็นโรงเรียนบ้านท่าด่าน เมืองไซภูทอง แขวงสะหวันนะเขตค่ะ อยู่ที่ สปป.ลาว แต่ว่ามหาวิทยาลัยอะ เจนมาเรียนต่อที่ประเทศไทย อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครค่ะ ตอนนี้เจนเรียนได้ปี 4 แล้วค่ะ ใกล้จบแล้ว สีที่เจนชอบนะคะ เป็นสีชมพูพาสเทลค่ะ เจนจะเป็นคนชอบสีชมพูมาก ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงนะคะ แล้วก็สีอีกสีหนึ่งก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆค่ะ สีเหลืองพาสเทลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเจนเกิดวันจันทร์ เจนจะถูกโฉลกกับสีเหลืองค่ะ ความทรงจำในวัยเด็กของเจนก็คือ เจนจะชอบไปทุ่งนาค่ะ เวลาที่แบบว่าฝนตกใหม่ๆ เจนจะชอบไปแบบเล่นน้ำตามฮ่องขี้ไถ <laughs> ก็จะแบบว่าไป เจนอะเป็นคนชอบธรรมชาติ ชอบอะไรที่แบบว่าทุ่งนาธรรมชาติมากๆอะไรเงี้ยค่ะ เจนก็จะมีความจำวัยเด็กอยู่ที่ สปป.ลาวค่ะ เรื่องตลกและเรื่องหน้าแตกของหนูก็อาจจะเป็นตอนที่หนูเข้ามหาวิทยาลัยใหม่ๆนะคะ ก็คือหนูอะไม่กล้าขึ้นลิฟต์ เพราะว่าอยู่ที่ สปป.ลาวน่ะ หนูไม่เคยขึ้นลิฟต์เลย เพราะว่าบ้านน่ะมันจะเป็นบ้านที่แบบมันไม่ได้มีห้างอะค่ะ มีแต่ทุ่งนาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันเป็นที่ที่แบบเป็นชนบทอะค่ะ มันก็จะไม่มีพวกห้างพวกอะไรให้เดิน หนูอะมาอยู่ที่ประเทศไทย หนูก็เลยแบบว่ายังไม่เคยขึ้นลิฟต์คนเดียว แล้วหนูก็เลยไม่กล้ากดลิฟต์ หนูเรียนอยู่ตึกของหนูจะมี 15 ชั้น วันนั้นน่ะหนูเรียนอยู่ที่ชั้น 10 แบบว่าหนูก็เลยไม่กล้าขึ้นลิฟต์อะค่ะ หนูก็เดินบันไดอะตั้งแต่ชั้นที่ 1 ฮอดถึงชั้นที่ 10 แล้วเพื่อนก็ถามว่าทำไมไม่ขึ้นลิฟต์ หนูก็บอกเขาว่า หนูก็บอกเพื่อนไปว่าคนเยอะก็เลยไม่กล้า ไม่ขึ้นดีกว่า กลัวไม่ทัน ที่จริงอะกดลิฟต์ไม่เป็น เคยทำงานที่ไหนมาบ้างนะคะ คือตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าหนูเรียนอยู่ที่ลาวประมาณอยู่ ม.4 นะคะ หนูก็เคยแบบช่วงปิดเทอมนะคะ ช่วงปิดเทอมประมาณเดือนมิถุนาถึงสิงหาอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็หลังจากปิดเทอมแล้วหนูก็มาทำงานที่ไทย หนูเคยทำงานโรงทอเสื่อค่ะ เป็นทอเสื่อในโรงงานประมาณ 2 เดือน แล้วก็ เคยทำร้านอาหารค่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟ แล้วก็เคยทำเป็นงาน PR ค่ะ ประชาสัมพันธ์ต้อนรับสื่อเวลาที่จัดอีเวนต์นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ปี 4 แล้วฝึกงานอยู่ที่บริษัทชาเม่คอร์ปอเรชั่นค่ะ อยู่ฝ่ายการตลาดเป็นฝ่ายขายค่ะ งานอดิเรกของหนูก็อาจจะเป็นร้องเพลงไหมคะ ร้องเพลงชอบ หนูเป็นคนชอบร้องเพลง แต่ว่าร้องเพลงยังไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าเวลาที่แบบว่างๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็แบบว่าจะฟังเพลงแล้วก็ฮัมฮัมคอคอไปกับเพลงอะไรเงี้ยค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบผ่อนคลายดี สถานที่ท่องเที่ยวที่หนูประทับใจนะคะ ถ้าที่ประเทศไทยหนูชอบที่นครนายกค่ะ หนูคิดว่านครนายกเนี่ยมันเป็นแบบมันคล้ายๆกับธรรมชาติอะมันเยอะมากเหมือนสปป.ลาว เพราะว่าหนูเป็นคนชอบธรรมชาติอยู่แล้ว สิ่งที่หนูไปและประทับใจในนครนายกก็คือน้ำตกสาริกาค่ะ แบบว่าเหมือนหนูเคยเห็นน้ำตกครั้งแรก มันก็เลยเป็นการที่แบบว่าเฮ้ยแบบมัน Amazing มากๆเลยสำหรับหนูที่แบบว่าเห็นน้ำตกลงมาจากหิน แล้วเป็นภูสูงๆ ก็แบบว่าตั้งคำถามกับตัวเองว่าน้ำมันตกมาจากไหนอะไรเงี้ยค่ะ นั่นก็คือเป็นความประทับใจแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่หนูประทับใจก็คือนครนายกค่ะ น้ำตกสาริกา ความสามารถพิเศษนะคะก็รำได้ค่ะ เพราะว่าตอนที่หนูเรียนอยู่ที่สปป.ลาวนะเคยไปรำตามงานบุญใหญ่ ๆ เช่น งานพระธาตุโพนนะคะ จะเป็นแบบว่าเป็นบุญใหญ่แล้วก็มารำแข่งกันอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยอยู่ในขบวนรำกับรุ่นพี่ แล้วก็มีรุ่นพี่มาสอนให้ก็เลยรำได้ค่ะ เลขโชคดีของหนูนะคะ เป็นเลข 77 ค่ะ เพราะว่าคือตอน <laughs> จะตลกไหมคะ คือแบบว่าหนูถูกหวยครั้งแรกของไทยน่ะหนูถูกเลข 77 แล้วก็เลขรหัสของหนูรหัสนักศึกษาค่ะ ก็จะมีเลข 7 ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบว่าผลัดเปลี่ยนวนเวียนที่แบบว่าถ้าเป็นเลขที่นำโชคก็จะมีเลข 7 มาด้วย หนูก็อาจจะแบบชอบเลข 7 วันสำคัญที่หนูไม่ลืมนะคะ ก็คือวันเกิดค่ะ เป็นวันเกิดที่ถ้าเป็นอยู่ลาวหนูก็อาจจะไม่ได้แบบจัดวันเกิดที่แบบว่าเป็นกิจจลักษณะของวันเกิดอะค่ะ แต่ว่าพอแบบมาวันแต่ว่าหนูจะไม่ได้ลืมนะคะว่าเกิดตัวเองเกิดวันนี้ แต่ว่าไม่ได้จัดงานทุกๆปี แต่ให้พึงรู้ไว้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดแล้วก็เป็นวันที่แม่คลอดเราออกมา ก็คือเป็นวันหนึ่งที่สำคัญกับตัวของเจนด้วยค่ะ หนังหรือละครที่ชอบนะคะ เป็นละครบุพเพสันนิวาสค่ะ คือแบบว่าเป็นละครเรื่องหนึ่งที่หนูดูแล้วแบบว่าอยากจะดูมันจนจบในวันเดียว คือแบบแต่ว่าแบบหนูดูโดยที่แบบหนูไม่เบื่อก็คือเป็นเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยค่ะ ดูแล้วประทับใจดูแล้วรู้สึกว่าแบบอยากดูอีก มีใครเป็นไอดอลคือพี่การ์ตูนนันทนิชาค่ะ เป็นเจ้าของบริษัทชาเม่คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนค่ะ คือพี่การ์ตูนนะคะจะมีเส้นทางในการที่พี่การ์ตูนเริ่มสร้างแบรนด์ใหม่ๆอะค่ะ หนูก็จะได้เห็นแบบว่าเรื่องเล่าของเขากว่าจะมาเติบโตเป็นบริษัทใหญ่ขนาดนี้ คือเขาก็แบบว่าเริ่มจากที่แบบเป็นนักศึกษาตอนปี 3 อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเป็นเจ้าของแบรนด์ที่แบบรับผิดชอบลูกน้องตั้งแบบเป็นร้อยๆคนนะคะ คือมันแบบโอ้โหเป็นไอดอลของหนูเลย หนูอยากแบบไปถึงจุดนั้นอะไรนี่ในอนาคต อันนี้คือไอดอลของหนูเลยค่ะ ทั้งการคิดทั้งการทำธุรกิจอะไรหลายๆอย่างค่ะ ชอบฟังเพลงแนวแนวไหน หนูชอบเพลงเขาเอิ้นหยัง ลูกทุ่งค่ะ เป็นลูกทุ่งเลยอะค่ะ ชอบวิชาภาษาลาวค่ะ เพราะว่าเหมือนภาษาลาวเนี่ยเป็นวิชาหนึ่งที่แบบหนูเรียนมาตั้งแต่เด็กๆ หนูรู้สึกว่าแบบหนูคุ้นเคยแล้วก็รู้สึกว่ามันง่ายดีในการที่แบบมันไม่ได้มีคำที่ซับซ้อนมากค่ะ ระหว่างที่แบบว่าภาษาไทยกับภาษาลาวนี่คือแบบว่าภาษาลาวนี่จะจำง่ายกว่า <laughs> เพราะว่าหนูเรียนมาอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ ของหนูคือความสุขค่ะ แบบว่าอยากจะทำอะไรให้ตัวเองมีแบบทำแล้วตัวเองมีความสุขนั่นก็คือเป็นความสุขของหนู เคยทำอะไรที่ท้าทายไหมเคยค่ะ นี่แหละค่ะ ที่มาเรียนอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่ท้าทายกับหนูนะคะ เพราะว่าหนูนะเป็นเรียนจบจากสปปลาวมา และทีนี้จะมาต่อไทยโดยที่เราไม่เคยเรียนภาษาไทยมาเลย หนูก็ท้าทายกับตัวเองว่า เอ้ย เราจะเรียนจบไหมเราจะไปต่อได้กี่ปีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นปีที่ 4 แล้วมันก็คือแบบอุ้ยเกินฝันเกินความจริง แล้วก็เป็นสิ่งที่ท้าทายและเราทำได้ค่ะ เคยทำงานจิตอาสาไหมเคยค่ะ เพราะว่าหนูเคยไปบริจาคสร้างห้องน้ำโดยที่รวบรวมทุนจากลุงป้าน้าอา FC ผ่านช่อง YouTube Mok Warunphat นะคะ ไปสร้างห้องน้ำให้โรงเรียน บ้านดอนทำเงินเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต แล้วก็ไปซื้อพัดลมให้กับโรงเรียนบ้านดอนหวายเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตค่ะ เป็นบ้านที่หนูอยู่ตอนเด็กๆค่ะ มีเพื่อนสนิทกี่คนนะคะ คือเจนมีเพื่อนสนิท 5 คนค่ะ ที่เป็นเพื่อนสนิทจริงๆ 5 คน ที่สปปลาวก็มีประมาณ 5-6 คนค่ะ ที่ไทยสนิทจริงๆก็คือ 5 เคยได้รับรางวัลอะไรมาก่อนนะคะ เจนเคยได้รับรางวัลเป็นดาวโรงเรียนนะคะคือซึ่งดาวโรงเรียนเนี่ยจะแบบเคยประกวด เจนเคยประกวดครั้งหนึ่งซึ่งจะเอาตัวแทนของห้องแต่ละห้องอะค่ะ มันจะมีห้อง 4 ก 4 ขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ 5 ก 5 ขมาแข่งกัน แล้วก็จะเป็นแบบจะมี 1จะเป็นดาวรองอะไรเงี้ยค่ะ มีความสามารถในการทำอาหารไหม คือหนูอะชอบทำอาหารลาวค่ะ เช่นแกงหน่อไม้ ส้มตำ แกงอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นอาหารลาวนั้นหนูจะทำ ชอบทำค่ะ ชอบทำอาหาร อาชีพอิสระที่ทำอยู่ตอนนี้ก็เป็นทำ YouTube กับทำเพจค่ะ ชื่อช่องว่าเพจเจนนี่สตอรี่ค่ะ และช่องคือช่อง Mok Warunphat เนี่ยค่ะ ความประทับใจเกี่ยวกับประเทศลาวและก็ประเทศไทยนะคะ คือประเทศลาวหนูจะชอบเป็นวัฒนธรรม แล้วก็การดำรงชีวิตธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบว่าเรียบง่าย เรียบง่ายอยู่แล้วสบายใจค่ะ แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยก็จะประทับใจหนึ่งคือจะเป็นการเดินทางถนนหนทางอะไรเงี้ยค่ะ คือไม่ว่าจะไปที่ไหนคือถนนดีมาก เดินทางสะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถแท็กซี่ วินอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราอยากจะไปไหนนี่คือไปได้ แต่ก็จะมีรถติดตามมา แต่หนึ่งคือแบบถนนหนทางดีสุดๆ ไม่ว่าจะแบบไปที่ไหน ซึ่งในเมืองไทยนี่ถนนหนทางดีมาก คือทางไปนาก็คือแบบปูคอนกรีต เรื่องที่ทำให้เจนร้องไห้ได้ก็คือเรื่องของครอบครัวค่ะ เช่นแบบว่าพ่อแม่ พ่อแม่ของพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่แบบพูดแล้วมันแบบเป็นคำซึ้งๆ เป็นคำที่เคย เป็นคำเช่นแบบอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับพ่อแม่อะค่ะ พูดแล้วน้ำตาไหลตลอดเวลา มีวันหยุด 1 วันจะทำอะไรบ้างเหรอคะ ก็มีทำคลิปแล้วก็พักผ่อน นอนพักผ่อนค่ะ ประสบการณ์ที่ไม่น่าเชื่อสำหรับเจนนะคะ เจนเคยไปทำบุญที่วัดสะแกซึง ตำบลบางพลี จังหวัดนครนายกนะคะ ซึ่งหนูไปจุดธูปอยู่สี่เล่ม จุดธูปอยู่สี่เล่มนะคะ แล้วก็คือสองเล่มนะไม่ติด และอีกสองเล่มนะติด ติดแล้วเป็นเลขที่เหมือนกันนะคะ ออกเลข 012 แล้วก็ 012 แบบสองอันนะคะ แบบว่าอยู่อย่างนี้ แล้วเป็นตอนที่หนูไปดูนะคะ เป็นแบบภาพจำติดตาหนูเท่าทุกวันนี้เลย หนูไปดูอะ หนูขนลุกเลยแบบ ฮะ ทำไมออกเหมือนกันอย่างนี้ ทั้งๆ ที่แบบว่าเลขธูปนะมันจะแบบโคจรมาเหมือนกันในวันเดียวนะ มันยากมากๆ หนูอะแบบว่าตกใจเลย แล้วหนูก็เลยแบบว่า พอเลขออกนะ มันไปตรงกับเลขลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ เลขท้ายน่ะ 12 พอดี แล้วคนก็แบบว่า ตัวหนูก็ถูก แม่ก็ถูก อาก็ถูก อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนในวัดก็ถูกด้วย ซึ่งเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นอะไรที่เหตุการณ์ที่หนูไม่น่าเชื่อที่มันเกิดขึ้น แล้วมันก็เกิดขึ้นแล้วเป็นครั้งหนึ่ง หนูจำทุกวันนี้เลยค่ะ เป้าหมายที่อยากจะทำให้เป็นจริงก็คืออยากเป็นนักธุรกิจที่ประสบผลสำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ 35 คำถามก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือ 35 คำถามนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวตนของหนูที่แบบรวมใน 35 คำถามง่ายๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจในตัวของหนูนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ